ใส่กางเกงช้างให้ดู street แต่งตัวยังไงดี จริงๆแล้วกางเกงช้างเป็นกางเกงที่ลายเท่มากๆเลยนะคะ แล้วผ้าเขาก็ใส่สบายเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากๆเลยด้วยแพรวก็เพิ่งเคยใส่เหมือนกันค่ะทุกคนแพรวอยากให้ลุคที่ได้ดูเท่ดู street นะคะ ก็เลยเลือกซื้อเป็นกางเกงช้างที่เป็นทรงขากระบอกใหญ่โทนสีดำเทามาค่ะ เดี๋ยวมาลอง match กันเลยลุคแรกนะคะ match กับโทนสีขาวดำเลยค่ะ ง่ายสุดแพรวอยากให้ชุดดูมี layer นะคะ ก็เลยใส่เสื้อแขนกุดสีขาว แล้วก็ทับด้วยเสื้อเชิ้ตสีดำทรง oversize ค่ะ แล้วใส่กับรองเท้าที่มี character มีดีไซน์ชัดๆ อย่าง Converse คู่นี้ค่ะ เอามาช่วยเพิ่มความเท่แล้วท่อนบนนะคะแพรวก็เติมสร้อยกับหมวกให้ชุดดูไม่โล่ง ได้ชุดแรกแล้วค่ะ ลุคที่ 2 นะคะแพรวอยากลองไปทางลุค street สนุกๆดูบ้าง แพรวเลยเลือกมาเป็นเสื้อ crop คอปีนสีนีออนมาเลยค่ะสำหรับลุคนี้นะคะแพรวดึงกางเกงให้เป็นเอวต่ำเสร็จแล้วเพื่อให้ชุดไม่โล่งค่ะแพรวก็เลยเอาเสื้อเชิ้ตมาผูกเอวเพิ่ม layer เท่ๆเข้าไป ใส่กับแวนส์นะคะแล้วก็สร้อยโซ่สีเงิน จะได้ลุค street ที่ดูสนุกมากๆเลยค่ะลุคสุดท้ายนะคะลอง match แบบ street เท่ๆดูบ้างแพรวเลือกเป็นเสื้อแขนยาวทรง oversize นะคะพอเราเอามาใส่กับกางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น silhouette แบบใหญ่บนใหญ่ล่างชุดก็จะดูหลวมๆทั้งชุดเลยแพรวเลือกใส่กับรองเท้า Converse คู่เดิมนะคะเอามาช่วยเพิ่ม detail ให้ชุดแล้วก็เติมเครื่องประดับอย่างหมวก bucket แล้วก็สร้อยมุกเข้าไปจบออกมาลุคนี้ออกมาเท่กว่าที่แพรวคิดไว้มากเลยค่ะทุกคนลองใส่กันดูนะคะรอบหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย